ยกซดซีฟู้ดอำเภอสามร้อยยอดนะ บริเวณถ้ำพระยานครนะครับ มากินอาหารซีฟู้ดซะหน่อยวันนี้หมึกผัดกะปิทอดมันปลากาย ต้มส้มปลากระบอก และไฮไลท์เลยหอยนางรมทรงเครื่องเพื่อนๆ โอเคครับ เรามาเริ่มกินกันเลยนะ จัดเมนูแรกเลยหอยนางรมทรงเครื่องเพื่อนๆ โอ้โหก็ทำมาเป็นคำๆเลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไปนะ แล้วก็จัดเลยเพื่อนๆครับ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบ โอ้โห อันนี้คือถูกใจมากเลยนะ ปลาหมึกผัดกะปิ นี่เลย จัดไปเลยเพื่อนๆครับ อือหือ กินกับข้าวนี่เยี่ยมไปเลยนะ ทอดมันปลากายมาแล้ว นี่เลยโรยใบนี้ซะหน่อยเพื่อนๆ <laughs> กินพร้อมกันไปเลย อือหือ เยี่ยมเลยนี่ชอบมากเลยนะ แล้วก็ต้มส้มปลากระบอก อื้อหือ กางเยอะไปนิดเพื่อนๆ แต่ภาพรวมคือถูกใจมากเลยนะ ร้านยกซดนะครับ อยู่บริเวณถ้ำพญานครนะ เพื่อนๆมาถ้ำพญานครก็แวะมาที่ร้านยกซดได้เลยนะ ปิดท้ายด้วย ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะ ร้านก็ทำอร่อยมากเลย ภาพรวมโยให้เท่านี้เลยนะ มาลองกันได้ครับ
Very good.